กำลังสนุกไปขายของที่แอปนั้นใช่ไหม แล้วทีนี้รู้ไหม รู้ไหมพวกเธอ แม่แม่พี่พี่ๆทุกคน รู้ไหมว่า <laughs> รู้ไหมว่าโดนหักเยอะมาก ผมก็เลย คือแล้วแล้วเราไม่อยากอัพราคาสินค้าไงครับ แต่พอเราไม่อัพราคาสินค้าปุ๊บเนี่ย ถ้าอัพคนที่จะกระทบก็คือลูกค้าแล้วก็ เอฟ ซี ที่สนับสนุนที่ซื้อ แต่ถ้าไม่อัพคนที่แบบว่า คือราคามันชนทุนเลยครับ หลังจากที่มันหักค่าคอมมิชชั่นค่าอะไรต่างๆไปแล้วสักคือไอไอเซตที่ผมขายสามขวดหนึ่งพันใช่ไหม มันโดนตัดไปสามร้อยห้าสิบก็คือเข้ากระเป๋าผมหกร้อยห้าสิบแล้วไหนจะค่าส่งค่าพนักงานค่าอะไรอีก คือต้นทุนอ่ะมันมันมัน ยิ่งขายเยอะยิ่งขาดทุน เออ คือคือ คือพอเราจะไปเพิ่มราคามันก็ไม่ได้ เพราะว่าเราขายของเราขายช่องทางที่ช่องเนี้ยช่องเพจเราเนี่ย เราตั้งราคาไว้แบบนี้อยู่แล้ว ผมเพิ่งเช็คยอดวันนี้ เช็คยอดวันผมขายไปห้าวันใช่ไหมมันรายได้รวมทั้งหมดเกือบสามแสนก็โดนหักไปเป็นแสน โดนหักเกือบแสน ผมน้อยเลย ผมมีความรู้สึกว่า เอ๊ะแบบ นอกจากจะทำสินค้าใหม่ ๆ มา แล้วก็ตั้งราคาใหม่ ตั้งราคาที่สำหรับในช่องทางนั้นแล้วก็ขาย แต่อันนี้คือเราขายอยู่แล้วของเรา แล้วเราตั้งราคานี้นะครับเขาขายอยู่แล้ว ผมขายอยู่แล้วของผม มาสองสามปีแล้ว คนก็ได้ซื้อในราคานี้ แล้วอยู่ดีๆ เราไปเปลี่ยนแอป แล้วเราจะไปเพิ่มราคา ผู้ใดก็สิไปซื้อแม่นบ่ล่ะครับ น้อยเลยนี่อย่างมันกับบ่ได้ดีไปแปดด้านหรอกเนาะ <coughs> เอาอีหลี พี่มายุรีผมแบบ เอามา เอาถ้างั้นยิ่งขายเยอะก็ยิ่ง ยิ่งขายเยอะก็ยิ่งขาดทุนเยอะ อันนี้แหละ เซตหนึ่งพันใช่ครับเซตหนึ่งพันไอ้ที่มันลดให้ลูกค้าเนี่ยคือ TikTok ลดเอง แต่มันก็คือหักจากเราไปแล้ว มันหักจากเราไปแล้วร้อยละสามสิบห้าครับ แต่มันก็ไปจัดโปรจัดลดราคาจัดอะไร แต่คือประเด็นเนี่ย คือไอ้ไอ้ที่เขาจะหักคือเขาลดส่วนลดส่วนอะไรของเขาเนี่ยเขาไม่ได้มาหักเราเพิ่มแต่เขาหักไปแล้วสามสิบห้าเปอร์เซ็นซึ่งมันก็สูงมากครับ ซึ่งมันก็สูงคักแล้ว วันนี้ผมนอนตั้งแต่เช้าเลยครับผมรู้สึกว่าผมไม่สบายตัวเหนื่อยๆเพลียๆแบบ บ่ลูกมีความรู้สึกเบื่อแบบบอกบ่ถือไม่ได้บอกว่าเบื่อเรื่องอะไรแต่ว่า มันเหมือนพอเราทำอะไรหลายๆอย่างมันไม่ได้ดังใจตัวเองหลายๆอย่างคือคือผมเป็นคนเดียว คือถ้าถามว่าอดทนไหมมันก็ไม่ได้ถึงกับคนว่าอดทนขนาดนั้นหรอกแต่ว่า <coughs> มันเป็นหน้าที่ที่ปฏิเสธไม่ได้ มันก็ต้องทำถูกไหมฮะ มันเป็นความรับผิดชอบของเราเราเป็นผู้นำเราก็ต้องทำ แต่ว่าบางบางทีมันก็เข้าใจว่าการทำงานมันมีปัญหาบ้างแต่บางครั้งกับปัญหาพอมันมาพร้อมกันอ่ะพอมันนึกถึงเรื่องนี้ก็มีปัญหาเรื่องนั้นก็มีปัญหาเรื่องนี้ก็มีปัญหาเรื่องคือทุกประตูมันมันพอมันมันปัญหาเขามาพร้อมกันแล้วเหมือนเราแก้ไม่ได้เขาเฮ็ดอย่างบ่ได้ดังใจเราเราก็รู้สึกว่าอยากนอนเออนอนไว้ก่อนวันนี้เมื่อเช้านี้ผมก็พยายามเปิดอะไรฟังแล้วก็หลับหลับตั้งแต่มาถึงห้องเลยอาบน้ำเสร็จอาบน้ำครับ ช่วงนี้อาบน้ำเช้าทุกวันช่วงนี้อาบน้ำทุกวัน แล้วทีเนี้ย ใช่ผมไลฟ์ที่เพจผมได้ขายเยอะกว่านะพูดถึงอ่ะ ผมมาไลฟ์ยูเพจนะผมได้ขายหลายกว่ายอดสูงกว่าเพราะว่าส่วนมาก คือลูกค้าแล้วก็แฟนคลับเราก็อยู่ในช่องนี้ อยู่ในแพลตฟอร์มนี้เป็นหลัก เพราะเราอยู่ด้วยกันมาเราเราทำตรงนี้มาแบบ ตลอดใช่ไหมฮะ นานๆทีถึงได้ไปที่บ้านดำ แล้วที่นี่